ดีค่ะ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้เรามาถักที่ครอบมวยผมหรือว่าเน็ตซึ่งจะเป็นวงกลมนะคะ อันนี้ก็จะเตรียมวงยางยืดแบบนี้ไว้ด้วย ใครที่มีช่วงข้อต่อที่เรียบอันนั้นใช้ได้เลยนะคะ ส่วนเรามันไม่มีก็ใช้อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ แล้วก็จะใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ เส้นไหมโคก็จะเป็นสี่พาย ซึ่งเพื่อนๆนะก็อาจจะนำไปปรับ การถักได้นะคะ อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ คราวนี้เราจะทำการเริ่มตัว Magic Ring กันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ถัก ปมหนึ่งปมก่อนนะคะอ่ะคราวนี้มันจะง่ายนะคะนะก็แค่ถักโซ่เท่านั้นเองนะคะ เราจะเริ่ม โซ่ทั้งหมดหกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคราวนี้เราก็จะทำ single crochet ลงใน Magic Ring หนึ่งครั้งค่ะ อันนี้ก็จะได้ประมาณว่าห่วงที่หนึ่งนะคะนะแล้วเราก็จะทำทั้งหมดแปดห่วงนะคะ โดยเราจะเริ่มเหมือนเดิมเลยคือหกโซ่นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ single crochet ลงใน Magic Ring หนึ่งครั้ง อ่าโอเคได้ห่วงที่สองแล้วนะเพื่อนๆก็ไปทำทั้งหมดให้ได้แปดห่วงนะคะ โอเคได้แปดวงแล้วเราก็จะทำการเชื่อมต่อไปแถวที่สองเลยค่ะ สอดเข็มไปที่หลักแรกนะคะเข้าข้างในไปเลยอันนี้เราจะทำการทำ single crochet นะคะแล้วก็ single crochet ต่อไป ครึ่งหนึ่งของหกก็คือสามเราจะทำสามครั้งนะคะ แล้วคราวนี้เราจะขึ้นโซ่ หกค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะยังเท่าเดิมอยู่นะคะแล้วก็ไปเชื่อมที่ตัวห่วงถัดไปด้วย single crochet หนึ่งครั้งแล้วก็ขึ้นหกโซ่เหมือนเดิมนะทำ step นี้ไปจนรอบนะคะ โอเคเมื่อถึงตัวสุดท้ายเราจะเชื่อมเพื่อที่จะขึ้นแถวถัดไปเราก็จะเชื่อมที่ตัว ที่ single crochet ที่สามของตัวเริ่มต้นนะคะนี่นะคะเราก็เชื่อมไปได้เลยคราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะอันนี้เราจะเชื่อมด้วยตัว slip stitch นะคะ นะแล้วเราจะทำ ในโซ่เป็น single crochet สามครั้งนะหนึ่ง สอง และสาม โอเคค่ะคราวนี้นะคะไอตัวนี้เราจะขึ้นโซ่เหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคราวนี้เราจะขึ้นเจ็ดนะคะ เจ็ด นะลงที่ตัวถัดไป นะ single crochet หนึ่งครั้งแล้วก็เจ็ดโซ่ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ไปที่ตัวถัดไปทำ single crochet ลงตรงกลางตรงนี้นะทำจนรอบเลยนะคะ และคราวนี้เวลาที่เราจะปิดรอบวงก็ทำเหมือนเดิมนะคะ slip stitch ลงที่ตัว single crochet ตัวที่สามนะคะแล้วก็คราวนี้แถวถัดไปเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะโดยทั้งหมดก็จะเป็นโซ่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะอันเริ่มต้นนะคะเราก็จะทำสี่ single crochet นะคะหนึ่ง สอง สาม และสี่ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะทำการเริ่มต้นแบบนี้ตลอดไปนะคะจนถึงแถวที่เราต้องการนะคะเราจะทำทั้งหมดหกแถวนะอันนี้เป็นเจ็ดโซ่นะคะเราก็จะทำเจ็ดโซ่ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เชื่อม single crochet แล้วก็โซ่เจ็ดตัวนี้นะคะจะเป็นแถวนะมาดูกันจุดเริ่มต้นใช่ไหม จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้เราจะนับเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็แถวที่สองแถวที่สามนะนับแบบนี้ไปนะคะจนได้ทั้งหมดหกแถวนะคะโอเคค่ะคราวนี้แถวที่เจ็ดเราจะเอามาใส่ยางยืดแล้วตัวปมเรามีอยู่แบบนี้นะคะเราก็เอาเข้าไปแบบนี้นะ <laughs> เอาปมมาไว้ตัวเริ่มต้นก็ได้ค่ะคราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่เราจะใส่ยางยืดเข้าไปด้วยเท่านั้นเองอันนี้ก็จะเป็น single crochet สี่ครั้งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จำนวนโซ่ในการที่จะเป็นตะข่ายเราก็ทำเหมือนเดิมเจ็ดครั้งนะอันนี้หนึ่ง สอง สามโอเคครั้งที่สี่แล้วคราวนี้ก็โซ่เจ็ดแล้วก็เชื่อมต่อปกติเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดข้ามไปหลักถัดไปนะเราก็ single crochet ลงไปได้เลยแล้วก็เจ็ดโซ่เหมือนเดิมค่ะและเวลาปิดรอบวงสุดท้ายเราก็ slip stitch ลงไปที่ single crochet หลักที่สี่นะคะอันนี้เราก็เก็บซ่อนไหมพรมได้เลยนะคะตัดออกนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปปรับได้นะคะ วงจะกว้างขึ้นหรือว่าใช้เส้นยาง วงใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะอ่ามันก็จะได้ครอบ ผมหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่าโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ